สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรายการ Blessing House at Wow Action กลับมาพบกับคุณผู้ชมนะคะ ทุกวันจันทร์วันพุธวันศุกร์สำหรับวันเสาร์อาทิตย์เราก็จะเจอกันในช่วงเย็นๆนะคะ มีคำหนุนใจการสอนนะคะ บทเรียนทางพระวจนะของพระเจ้าทางพระคัมภีร์นะคะ จากท่านอาจารย์หมอวรุณเลาหะประสิทธิ์ท่านอาจารย์ซีคังเสงและก็ท่านอาจารย์เกื้อมนิสตรีนะคะ รวมทั้งขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับคุณพ่อกำจรชาวรัตน์ท่านดรกำจรชาวรัตน์ก็มาเป็นพระพรแห่งการหนุนใจนำประสบการณ์ตลอดชีวิตของท่านนั้นที่รู้จักพระเจ้านำออกสื่อของ Wow Action ในรายการ Blessing House at Wow Action คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้นะคะทาง YouTube นะคะในชื่อ BlessingWow หลายๆเรื่องหลายๆตอนเรานำไปไว้ตรงนั้นแล้วนะคะ หากว่าคุณผู้ชมไม่มีเวลาที่จะดูรายการจนจบนะคะ เราก็สามารถไปดูย้อนหลังได้ และดูเป็นตอนๆที่ YouTube ได้นะคะ คุณผู้ชมคะ ถ้าจะถามว่าการเป็นคริสเตียนยากไหม หลายคนบอกว่าไม่ยากเลย ถึงเวลาก็นมัสการอธิษฐาน วันอาทิตย์ก็ไปร่วมกับพี่น้องที่คริสตจักรหรือกลุ่มอธิษฐาน แล้วก็กลับบ้านมาก็ดำเนินชีวิต และใช้ถ้อยคำของพระเจ้ามาใช้ในการดำเนินชีวิต บางท่านบอกว่ายากมากเลยอ่ะ เพราะบางเรื่องอ่ะจะต้องตัดขาดออกให้ได้เลยนะ บางเรื่องที่มันไม่ถูกต้องก็จะต้องหยุดทำ เพราะว่าบางทีคัมภีร์นะ อ่านแล้วมันดลใจ อู้เรื่องนี้ไม่ดีสำหรับเราเราต้องหยุดทำ ยากสำหรับการที่จะต้องหยุดทำนี่แหละ คุณผู้ชมคะหลายๆความคิดเห็นหลากหลายสถานการณ์ของพี่น้องเรา แต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่ในพระวจนะของพระเจ้าพอเราอ่านพระคัมภีร์นะคะ พระคัมภีร์ก็บอกให้เราสร้างสาวกใช่ไหมคะ ในรายการของเราจะพูดเรื่องของการสร้างสาวกมาตั้งแต่ปีหนึ่งแปดแล้วค่ะ คือเราเห็นผู้รับใช้ในอดีตสอนเรื่องการสร้างสาวก โดยเฉพาะพี่น้องที่นำฤทธิเดชในเรื่องของพระวิญญาณบริสุทธิ์มาสู่ประเทศไทย ก็มีโอกาสสร้างสถาบันสร้างสาวก สอนพระคัมภีร์สร้างสาวก แต่ว่าเป็นการนำสาวกนั้นออกไปรับใช้ และสาวกก็นำประชากรนำวิญญาณมาถวายแด่พระเจ้า แต่บางทีสาวกลืมทำงาน บางทีสาวกไม่เข้าใจคำว่าสาวกคืออะไรในพระคำของพระเจ้าพระธรรมมัทธิวนะคะ บทสุดท้ายช่วงข้อสิบแปดเป็นต้นไป นั่นคือเรื่องของที่พระเยซูพระองค์ทรงบอกว่าฤทธานุภาพทั้งสิ้น พระเจ้าทรงประทานให้พระเยซูแล้วนะคะ และพระเยซูก็สั่งสอนและพระองค์ทรงบอกว่าให้เราทั้งหลายออกไปสั่งสอนชนทุกชาติให้เป็นสาวกของพระองค์ ดังนั้นเราต้องสร้างสาวกไปสั่งสอนคนให้เป็นเหมือนพระเยซู ให้เป็นสาวกของพระเยซูให้ได้แต่จะเป็นสาวกของพระเยซูได้อย่างไร ถ้าไม่ติดสนิท ถ้าเราอ่านพระธรรมยอห์นเราจะเห็นว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นเถาองุ่นแท้ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแท้ แล้วเราจะเป็นเหมือนพระองค์ได้อย่างไร พระคัมภีร์ได้พูดอีกหลายๆเรื่องนะคะ แต่ในพระธรรมยอห์นก็ได้บอกว่าจงเข้าสนิทอยู่ในเรา และเราจะเข้าสนิทอยู่กับท่าน ดังนั้นแล้วเราน่ะคือพระเยซูจะเข้ามาในเราได้อย่างไร ถ้าเราไม่เชิญพระองค์เข้ามาในชีวิต บางคนบอกว่ากลับใจเนี่ยรับเชื่อพระเยซูครั้งเดียวได้ไหม เชิญพระเยซูอยู่ในชีวิตครั้งเดียวในชีวิตเนี่ยพูดครั้งเดียวเลย แล้วครั้งต่อไปไม่พูดเลยได้ไหม แล้วแต่ความเชื่อของคุณผู้ชมค่ะ บางคนบอกว่าได้แค่ครั้งเดียวพระองค์ก็อยู่ด้วย แต่บางคนบอกว่าไม่พอต้องเชิญทุกวัน <laughs> คุณผู้ชมคะ การเข้าสนิทเนี่ยถ้าเราไม่อ่านพระคัมภีร์ ถ้าเราไม่ศึกษาพระคัมภีร์ ถ้าเราไม่รู้ว่าพระองค์เป็นใคร และเราไม่รู้ว่าเราติดกับพระเจ้าแค่ไหน เราจะเชิญพระองค์เข้ามา และพระองค์จะเข้าไหมคะ บางทีพระองค์ไม่ได้เข้ามาในเรานะ แต่เป็นวิญญาณอื่น ถ้าหากว่าเราไม่ได้เชิญพระองค์ มันจะเป็นวิญญาณอื่นที่เลียนแบบพระองค์และเข้ามาอยู่ในเรา สิ่งนี้อันตรายมาก สิ่งหนึ่งที่พระเจ้าบอกกับเรา ถ้าเราเข้าสนิทในพระองค์ เราจะเป็นเหมือนพระองค์ ถ้าเราติดสนิทอยู่กับพระเจ้า เราติดสนิทอยู่กับพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราติดสนิทอยู่กับพระเยซูคริสต์ เราจะเป็นผลของพระเยซูคริสต์ และผลพระเยซูคริสต์เมื่อพระองค์ทรงจากโลกนี้ไป พระองค์ประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับเรา เราจะมีผลแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นอยู่ในชีวิตของเรา แล้วเราจะสร้างสาวกตามวิธีการที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำบางคนมีหลักสูตรใช่ไหมคะสาวกต้องสร้างแบบนี้นะ ต้องหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แต่ในพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่มีหลักสูตรค่ะ มีวิธีการทรงนำทรงเรียกและทรงเลือกให้ใช้งานแต่ละคนไม่เหมือนกัน พันธกิจแต่ละพันธกิจไม่เหมือนกัน แต่จุดประสงค์เดียวคือนำวิญญาณถวายพระบิดา และให้พระบิดาได้รับพระเกียรติมากที่สุด ไม่แย่งเกียรติยศแด่พระเจ้า ไม่แย่งเกียรติยศจากพระเจ้ามาเป็นของเรา ไม่เอาเกียรติของพระเจ้ามาให้กับทีมงานตัวเอง แต่ให้ทีมงานถวายเกียรติยศของตัวเองให้กับพระเจ้า แล้วสาวกเหล่านั้นก็จะตามพระเจ้าไม่ได้ตามเรา ในงานของเรา Blessing House ที่เรานำประชากรของพระเจ้ารับเชื่อแล้วเราส่งต่อคริสตจักร แต่ในขณะเดียวกันพี่น้องหลายท่านคุยส่วนตัวอธิษฐานส่วนตัวเป็นกลุ่มไลน์ของเรา แล้วเราสร้างกันอีกสร้างขึ้นเพื่อให้ทุกคนไปเกิดผลตามที่ที่ท่านอยู่ บางคนอยู่สิงคโปร์บางคนอยู่ที่มาเลเซีย บางท่านก็อยู่ประเทศลาว เราขอบคุณพระเจ้าสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ตอนนี้งานของพระเจ้าเกิดผล แล้วผลนั้นถวายเกียรติยศแด่พระบิดานั่นคือสิ่งที่พระเจ้าได้อวยพร และขอบคุณพระเจ้าตรงไหนคุณผู้ชม ตรงที่ว่าหัวใจแต่ละคนไม่ได้ติดที่รุ่งฟ้า ไม่ได้ติดที่ Blessing House ไม่ได้ติดออกทีวีเลยค่ะ ทุกคนก็ไม่อยากจะออกทีวี ไม่ไม่อยากจะออกมาโชว์ตัวเอง แต่ถ้าบอกว่ามาถวายเกียรติแด่พระเจ้า มาเป็นพยานเพื่อนำดวงวิญญาณแด่พระเจ้าได้ไหม ทุกคนต้องการทำตรงนั้น คุณผู้ชมคะ ตัวของเราเองเราเป็นสาวกของพระเจ้าจริงไหมเราเป็นสาวกแล้วเราสร้างสาวกให้กับพระเจ้า หรือเรากำลังสร้างสาวกให้กับตัวเอง ตรงนี้ต้องระมัดระวัง เพราะจะมีผลเมื่อเราสร้างสาวกให้พระเจ้า เราจะติดอยู่กับพระเจ้า เราจะฟังพระเจ้าเป็น เราจะไปในแนวทางของพระเจ้า ตามที่พระเจ้าบอก ผลก็จะเกิดในงานของพระเจ้า ไม่ได้หวังเงินนะคะ เราบางคนสร้างทีมเพราะต้องการให้เงินถวายเข้าเยอะๆ ไม่ใช่เลยค่ะ งานของเราไม่ได้หวังว่าจะมีเงินมาเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน แต่เราหวังว่าเราจะให้วิญญาณทุกวิญญาณรู้จักพระเจ้า แต่ส่วนเงินถวายคนที่มีภาระใจมีนิมิตเดียวกัน เขามาเองค่ะ เช่นเดียวกันคุณผู้ชม หากคุณผู้ชมเป็นผู้นั้นเป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่กำลังทำงานใหญ่ นิมิตของคุณผู้ชมที่พระเจ้าทรงสร้างกลุ่มให้คุณผู้ชม คนคนนั้นก็จะร่วมนิมิตกับท่าน แล้วจะมีการสร้างสาวกในทิศทางเดียวกัน มากกว่านั้นผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในกลุ่มนั่นแหละ จะเกิดขึ้นและเป็นผลแห่งพระพรให้กับทุกคนได้ วันนี้ขอหนุนใจคุณผู้ชมกลับมาเช็คชีวิตตัวเองว่าเราเองสร้างสาวกให้ใคร สร้างในแนวไหน ตัวเราเองรู้ทิศทางตัวเองหรือยัง รู้ว่านิมิตที่พระเจ้าให้ทำเป็นแบบไหน หรือแค่อยากสร้างสาวกตามกระแส ถ้าตามกระแสมันจะอยู่ได้ไม่นาน แต่ถ้าตามการทรงนำแล้วตามนิมิตที่พระเจ้าให้จะอยู่ตลอดชีวิต รุ่นลูกหลานเหลนหลน และมีผู้ร่วมพันธกิจมากขึ้นและเพิ่มขึ้น วันนี้ขอหนุนใจคุณผู้ชมค่ะ ให้เราติดสนิทอยู่กับพระเจ้า เรียนรู้เรื่องของพระเยซูให้มากที่สุด ให้เราเป็นเหมือนพระองค์ให้มากที่สุด ให้เราเชิญพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาในชีวิตของเรา กลับใจใหม่ทุกวัน เชิญพระเจ้าเข้ามาในชีวิตทุกวัน ให้อยู่กับเราและสนิทอยู่กับเราทุกวัน และเป็นผู้ที่ออกคำสั่งเรา และเราทำตามที่พระองค์ให้เราทำ และนิมิตคุณผู้ชมจะสำเร็จ แล้วการสร้างสาวกนั้น พระองค์ค่ะเป็นผู้สร้าง ตัวเราเองเป็นผู้ทำตาม ดังนั้นวันนี้ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ จนกว่าจะกลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ